สวัสดีครับ ก็มาพบกันอีกครั้งนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมาพูดคุยนะครับ เกี่ยวกับ ประสบการณ์การเลี้ยงนกแก้วริงเน็กสามเดือนนะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตนะครับ น้องเขาอายุสามเดือน ให้ฟังนะครับผม โดยที่ สิ่งที่ผมจะพูดนี้จะเป็นประสบการณ์ส่วนตัวเลยนะนะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะแตกต่างกับคนอื่นก็เป็นได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ผมจะมาแนะนำสำหรับคนที่ กำลังตัดสินใจว่าจะเลี้ยง ริงเน็กดีไหมนะครับผม เพราะว่าสายพันธุ์ริงเน็กเนี่ยมีคนเลี้ยงเยอะก็จริง แต่ผมดู YouTube แล้ว เอ่อ เขาไม่ค่อยมีคนที่จะ พูดถึงเจ้าริงเน็กมากสักเท่าไหร่นะครับ ทั้งที่ก็มีคนเลี้ยงกันระดับหนึ่งนะ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ตอนนี้นะครับเป็นปลายฤดูของ เอ่อการที่จะมีน้องริงเน็กแล้วนะครับผม คือถ้าหมดช่วงนี้นะครับ ก็ต้องรอปลายปีเลยนะครับ ครับ ก็ถือว่าเป็นข้อแนะนำหรือ ข้อคิดเห็นนะครับ ที่ มีต่อนกแก้วริงเน็กนะครับ สำหรับใครที่กำลังคิดตัดสินใจอยู่ว่าจะซื้อไหมนะครับ เพราะว่ามันช่วงสุดท้ายแล้วจริงๆ ถ้าเกิดว่าสนใจยังไงซื้อตอนนี้ก็อาจจะยังทันนะครับผมริงเน็กนะครับ ก็เป็น นกแก้วที่ ที่ที่ผมเลี้ยงนะ เป็นสีสีฐานนะครับ ครับ ช่วงวัยสามเดือนนะครับ เป็นช่วงที่เขาหัดกินเองได้แล้วนะครับ สามารถกินเองได้แล้ว แต่ว่าตอนนี้ผมก็ยังป้อนเสริมเขาอยู่นะ นะครับผม แล้วก็มีการกินที่น้อยลงนะครับ การบินบินได้แล้วนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะฮะ บินเกาะกล้องแล้ว ครับ ช่วงสามเดือนนะครับ คือช่วงนี้เนี่ย เขาหัดกินเองได้แล้วนะครับ แต่ว่าผมก็ยังมีการป้อนอาหารลูกป้อนเสริมเขานะครับ เพื่อที่จะให้เขากินอิ่มๆและครบๆนะครับผม ในด้านลักษณะนิสัยนะครับผมก็คือมีความแตกต่างจาก sun conure กับ green cheek มากเลย เขาจะมีความนิสัยเขานะครับ เขาจะมีความเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างจะสูงนะครับ คือเขาอะไม่ค่อยติดคนนะครับผมพอเอ่อเอาออกมานะครับ เขาก็จะอยู่อยู่ห่างๆระดับหนึ่งนะ อยู่ห่างๆก็ประมาณเมตรสองเมตรนะครับ ยืนมองนะฮะ แล้วพอเขาอยากเล่นเขาจะบินมาหาเอง ซึ่งต่างจาก sun conure กับ green cheek หรือ forpus นะ ที่ที่เขาจะ ติดคนมากๆเลย แต่ว่า ริงเน็กนี่เขาจะไม่ค่อยติดคนมาก ความซนนะครับ ค่อนข้างซนนะครับ ก็คือเล่น เล่นดุกดิกดุกดิกตามภาษาเขานะครับผม แต่พลังทำลายล้างและความซนเนี่ยจะสู้ Green Cheek ไม่ได้เลยนะ Green Cheek นี่อลังการมากนะครับ กัดแทะวิ่ง เอาหัวถูนี่นู่นนั่น โอ้โห นั่นอลังการมาก ส่วน Ringneck ก็มีความซนของเขานะครับ มีการแทะมีการกัดเหมือนกัน แต่ผมโดยความรู้สึกนะ ตัวนี้จะมีความซนน้อยกว่าน้อยกว่า Green Cheek Sun Conure Forpus นะครับ แต่ถามว่าซนไหมก็ซนนั่นแหละ เผลอไม่ได้นะก็กัดของพังเยอะอยู่กระดาษ อะไรพวกนี้เขากัดยังกับปลวกนะกัดเผลอแป๊บเดียวนี่ขาดกระจุยเหมือนกันนะ การกินของเขานะครับ กินเยอะกว่าชาวบ้านนะฮะที่ที่ผมเลี้ยงนะ ผมเลี้ยงนกไซส์เล็กนะครับ ก็กินเยอะกับเขาพอสมควรเลยเนาะก็เมื่อกินเยอะก็มีการขับถ่ายเยอะกว่าชาวบ้านเหมือนกันเอ่อทิ้งดิ่งมาทีนี่ก้อนเบ้อเร่อเหมือนกันนะฮะก็สำหรับใครที่เลี้ยงนกเล็กแล้วจะลองเพิ่มขนาดไซส์ก็ก็ต้องเข้าใจจุดนี้ด้วยนะ ถ้ายุ่งกับของเล่นเขานะครับเขาก็จะบางทีเขาก็เอ่อแหวงมางับเราเหมือนกันนะ แต่ถามว่างับหนักไหมก็ไม่หนักนะครับ ก็ไม่เจ็บเท่าไหร่นะ แต่โตไปก็น่าจะใช้ได้อยู่เหมือนกัน เสียงร้องนะครับ ไม่ค่อยดังนะครับ แล้วก็ร้องร้องเนี่ยแทบไม่ร้องเลยนะ ไม่ค่อยส่งเสียงนะเขาจะส่งเสียงก็ต่อเมื่อเรียกนะครับ หรือว่าหิวนะฮะหรือว่ามีเพื่อนกรี๊ดนะฮะเขาก็จะกรี๊ดตาม แต่โดยรวมนะครับ ก็ไม่มีเสียงที่ดังเท่าไหร่ แล้วก็ร้องไม่บ่อยนะครับ เรื่องการสอนนะครับ ถือว่าสอนได้ยากครับ เป็นนกแก้วที่สอนยากจริง ๆ นะอ่ายังไงดีอะครับ คือคือสอนได้นะ สังเกตได้จากการตอนสอนครับ ผมจะสอนเขาตอนหิวนะ แต่ก็ไม่ได้หิวมากอะก็คือในมื้ออาหารครับ ก็จะสอนสอนเขา เขาไม่ค่อยทำครับ ก็คืออาจจะนะฮะ อาจจะบางคนก็คิดว่า เอ้ย มันไม่รู้เรื่องหรอมั้ง อืม หรือว่ายังไง แต่มันรู้เรื่องนะครับ พิสูจน์ได้จากตอนที่เขาหิวจัดจัดแปลว่าหิวจริง ๆ นะฮะ คือมื้อเช้านะครับ มื้อแรกเนี่ยของวันเนี่ยเขาจะทำนะฮะเพราะเขาหิวจัดๆนะฮะ แต่พอเขาเริ่มกินได้สักแป๊บหนึ่ง เขาก็เริ่มดื้อนะฮะ แล้วก็ไม่ทำเหมือนเดิม สรุปว่าเขารู้เรื่องนะครับ สอนได้ แต่เขาแค่ดื้อมากๆแล้วไม่อยากทำนะฮะเขาไม่ทำเขาก็ไม่ทำนะฮะเขาอยากทำเขาก็ทำแต่ส่วนใหญ่จะไม่ทำนะครับเอ่อผมเลี้ยงมาเนี่ยเท่าที่เลี้ยงมาสายพันธุ์อย่างที่ผมบอกนะดื้อมากเลยสายพันธุ์นี้เป็นนกที่ดื้อสุดๆไปเลยนะครับ ในส่วนของเสน่ห์ของนกสายพันธุ์นี้นะครับ เสน่ห์เขาเป็นที่เสียงครับ ผมไม่ได้ถ่ายมานะ แต่ว่ารวมๆคือเสียงช่วงอายุของเขานะครับสามเดือนนะครับเขาก็ยังพูดไม่ได้นะครับ แต่ว่า เอ่อจะแตกต่างจากนกแก้วตัวอื่นที่ผมเลี้ยงนะ cockatiel sun conure green cheek forpus นะครับ คือต่างตรงที่เสียงเขาจะมีเสน่ห์มากครับ เสียงเขาจะ กลาง เล็กๆในลำคอนะครับ เวลาเขามีความสุขนะครับ คือนี่แหละเสน่ห์เสียงของเขาเลยแหละ แล้วเขาจะมีเสียงที่แปลกๆเยอะครับ ผมก็พูดไม่ถูกนะ ทั้งทั้งที่เขายังไม่ถึงวัยที่จะพูดนะ แต่เขาจะมีเสียงแปลกๆเยอะ แต่ว่าก็เป็นเสียงที่น่ารักมากๆเลย ผมไม่ได้ถ่ายไว้ครับ มันมันขึ้นอยู่กับ อารมณ์ของเขานะ รวมๆนะครับ สำหรับมือใหม่ที่เลี้ยงนกแก้วนะผมก็ไม่ค่อยอยากจะแนะนำสายพันธุ์นี้เท่าไหร่ ด้วยความที่เขาไม่ค่อยติดคนไม่ค่อยเชื่องแล้วก็สอนค่อนข้างยากนะ ถ้าเลี้ยงตัวนี้มาเนี่ย first impression อาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะ ก็คือ โอเคแหละเขาน่ารักนะ น่ารักหน้าตาน่ารักนะครับ เสียงน่ารักนะครับ แต่ว่าความดื้อความอินดี้ความแบบ อยากทำอะไรก็ทำเรียกก็ไม่มาอะไรเงี้ย คืออย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ ไม่เป็น first impression ที่ดีเท่าไหร่นะนะครับ ก็ ไม่ค่อยแนะนำ ringneck นะครับ ถ้าสำหรับมือใหม่นะ ที่อ่ะลืมบอกไป มือใหม่ที่อยากเลี้ยงที่เอามาเล่นเอามาสอนได้นะ แต่ถ้าเป็นเลี้ยงพ่อพันธุ์หรือเลี้ยงสวยงามก็อีกเรื่องนึงนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ อัปเดต นะฮะสามเดือนนะครับ ถ้าเกิดเขายังอยู่เขาไม่บินหลุดนะ ก็จะมาอัปเดตไปให้ชมเรื่อยๆนะครับ รีวิวกันว่า เออจริงๆแล้วมันเป็นยังไงนะครับ นิสัยยังไงแล้วน่าเลี้ยงจริงๆไหม มีใครป้ายยาแล้วไม่ได้พูด บางอย่างมั่งหรือเปล่านะครับผมสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ